ก็สวัสดีครับผมวันเสาร์ที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะอันนี้เป็น Honda Brio นะผมลูกค้านัดเข้ามานะจะเปลี่ยนกระจกมองข้างนะผมของเดิมมัน ก็เป็นตัวพับมือนะปรับเลนไฟฟ้าได้นะตัวนี้ ใช้กระจกเดิมทำไม่ได้นะผมพับไฟฟ้านะก็ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนเปลี่ยนยกคู่เลยนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ผมที่เตรียมไว้นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะโอเคเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งนะชุดแต่ไฟก็เดินเพิ่มนะครับ เพิ่มพับเพิ่มไฟเลี้ยวนะครับผมก็ใส่พับประตูนี่สวิตช์ ก็เตรียมไว้เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ <coughs> ข้างในก็สวิตช์นะ นี่นะผมก็มีแค่ปรับเลนอย่างเดียวนะ โอเคนะผมเป็น Honda Brio นะตัวท้ายตัดนะครับ โอเคเดี๋ยวติดตั้งเสร็จผมรีวิวให้ชมนะว่ามันจะสวยขนาดไหนนะแตกต่างยังไงนะครับ ก็ช่างกอบนะรับจบให้ผมจบมองข้าง ก็เสร็จเรียบร้อยผม Brio นะเปลี่ยนกระจกมองข้างนะผมใส่ของ บี อาร์ วี Mobilo นะผมใส่กันได้นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวมีพับไฟฟ้าเพิ่มเข้ามานะผม สวยนะใส่พับประตูอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ อ่า <coughs> เป็น Brio นะผมท้ายตัดท้ายตัดนะ มันจะเป็นระบบพับ ออโต้นะล็อกรถจบครับเก็บให้นะ กดล็อก นี่ ลูกค้าก็อยู่กรุงเทพผมนะเข้ามานะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงนะสิบเอ็ดโมงหกนาทีสวิตช์ผมก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นการสั่งพับนะจากข้างในรถนะ กดไฟเลี้ยวนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอเค ปรับเลนกระจกนะผมยังไม่ได้ลองเลย โอเคผมก็ทำงานปกตินะ นี่ก็ล็อกรถนะกดปุ่ม อันนี้ก็จะเป็นกระจกเดิมมันอยู่นี่นะครับ ยกคู่เก่าก็เดี๋ยวเก็บคืนลูกค้านี่ก็จะเป็นสวิตช์นะ โอเคครับผมก็ติดต่อสอบถามได้ครับผมเรื่องกระจกมองข้างผมช่างกอบชลบุรีก็รับจบให้นะครับโอเคนั่นก็รอคิวรอคิวนะครับ โตต้ายาริส นี่ก็ เรียบร้อยนะครับผม ก็ขอบคุณครับ